สวัสดีครับลุงปานาอา เอฟ ซี ทุกท่านครับ เมื่อนี้บุญพระ มีโอกาสดีครับ พาพี่น้องมาชมบริเวณสวนปาล์ม ครับเป็นสถานที่ส่วนบุคคลครับ บรรยากาศก็สงบเงียบดีแล้วก็พิศวงพอสมควรพี่น้อง ครับพามาเมืองพ่อปู่แม่ย่าครับ พามาเมืองพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาแล้วก็ด้านหน้านี่คือปู่ชีวกโกมารภัจจ์ครับ ไปใส่กับพ่อกันกับพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์ครับผม มาพ่ออยู่เงาต้นปั๊มพ่อปู่เอ้ย ศักดิ์สิทธิ์แท้ศักดิ์สิทธิ์ว่าครับ ผมกับบูชากราบไหว้อยู่สม่ำเสมอครับ รวมทั้ง อีพอปูลุบครับ เมื่อสักครู่ก็ได้จุดธูป จุดเทียนครับผม เพื่อถวายความนอบน้อม เชิดชูบูชาองค์พ่อปู่แม่ย่าครับ รวมทั้งได้บูช ถวายคำบูชาระลึกถึง อีพอปูลุบครับผม มีการเอาน้ำเปล่า น้ำขวดน้ำแดงครับ มาถวายสถานที่แห่งนี้ครับ เป็นสถานที่สวยงามครับพี่น้อง เป็นสถานที่ส่วนบุคคลครับ คือนับถือ หรือว่า ศรัทธาเป็นการส่วนตัวครับ เพิ่นก็ศรัทธาแท้ศรัทธาวาเนาะเพิ่นจังสร้างได้ปานนี้พี่น้องเอ้ย ครับ ศรัทธาบ่ธรรมดาครับ ก็จะเฮ็ดขึ้นได้ขนาดนี้ ต้องใส่ กำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ครับ จิตใจก็ต้องน้อมเป็นอันเดียวอันหนึ่งอันเดียวอีหลีจังสิเฮ็ดได้สร้างได้ครับ กายะวาจาจิตตังอหังวันทา ครับ ได้แต่คิดเฮ็ดบ่ได้แน่นอนครับผมคิดซื่อๆรับรองบ่ได้สร้างครับ ทุกอย่างต้องรวบรวมเป็นหนึ่งเดียวครับ ต้องยิ่งใหญ่มหาศาลพอสมควรครับจังได้เฮ็ดได้ขนาดนี้ครับ เป็นอาคาร ครับ ลักษณะแบบนี้แหละครับชม เสาจากต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสองต้นครับ เสาสิบสองต้น แล้วก็มีองค์พ่อปู่แม่ย่าครับ ตั้งประดิษฐานอยู่แห่งนี้ครับ หลายท่านคงสิบ่ท่านเคยมาเนาะครับเนาะ ก็ดีครับบุญพลาได้นำเสนอ สิ่งสวยๆงามๆองค์พ่อปู่แม่ย่าครับอนุญาต สถานที่ ถ่ายทำคลิปนำเสนอ สู่สาธารณชนครับ มีองค์ใหญ่อยู่สององค์ครับองค์พ่อปู่แม่ย่าส่วน องค์น้อยครับ กัน เรียงตาม ตามลำดับ ตามความสวยงามประมาณนี้ครับ คลากันไปครับ เต็มพื้นที่พอสมควรครับ ชมบารมีไกลพี่น้อง ศรัทธาเพิ่นหลายครับศรัทธาเพิ่นใหญ่เพิ่นยังสร้างได้ขนาดนี้ครับ สถานที่ส่วนบุคคลครับสร้างองค์พ่อปู่แม่ย่า ขึ้นมาแล้วก็ บริวาร ประดิษฐาน ในณสวนปาล์มแห่งนี้ครับ ก็บ่เป็นหยังสถานที่แห่งนี้บ่แม่นสถานที่ปิดครับเป็นสถานที่เปิดครับ ผู้ใดเคยผ่านมาหรือว่าเคย มาคำชะโนดก็อย่าลืมแวะเวียนนะครับเด้อมากราบไหว้สักการะบูชาครับผม อยู่ตรงข้ามประตูโค้งคำชะโนดนะครับเด้อสถานที่แห่งนี้ครับ เยื้องๆนิดนึงก็บ่ตรงบันไดเยื้องนิดนึงเนาะเยื้องประตูโค้งเขาวัดคำชะโนดครับ และสถานที่แห่งนี้ ก็มีต้นคำไอ้ต้นชะโนดเดี่ยวพี่น้อง นี่ครับผม เมืองพี่น้อง พาพี่น้องมาเมืองต้นชะโนดเดี่ยวอีกแล้วมันครับผม ตามที่รูปภาพที่ถ่ายออกมาที่แขวนไว้อยู่ที่ ศาลาแห่งนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเมืองอีกที่หนึ่ง เมื่อตะกี้ลืม บ่ได้ถ่ายพี่น้องเมืองแต่ผมเห็นแล้วล่ะ ภาพออกมาจะเป็นภาพปูภาพยาเลยครับ สถิตอยู่ณแห่งนี้ครับผม ขออนุญาตซับ สัมผัสกาย องค์พ่อปู่แม่ย่าเลยครับนี่แหละ ถือว่าเป็นองค์พ่อปู่แม่ย่าครับมี มีอย่างมี มีเหมือนชีวิตชีวานั่นแหละครับ เป็นชีวิตชีวา เป็นกายของเพิ่นเป็นร่างของเพิ่นครับเพิ่นสถิตอยู่นี่ ครับ ครับ หลาก หลากตรงนี้แปลกดีครับผมเพื่อยึดแล้วก็หาอาหารเนาะ ก็คงเป็นเงาใหญ่ๆสีใหญ่ไปเรื่อยๆแหละครับ ต้นชะโนดเดี่ยว ผมพาไปเมืองมือนั่นเป็นสำนักสงฆ์ ต้นชะโนดเดี่ยวครับอันนี้บ่แม่นสำนักสงฆ์นะครับเด้อต้นชะโนดเดี่ยวคือกันงามแท้งามบาพี่น้อง คิดว่าในอนาคตก็คงจะเป็นต้นใหญ่กว่านี้แล้วก็สูงกว่านี้นะครับเนาะ ครับ แล้วก็ตรงฐานนี่ผมเอาเอาหินก้อนหินมา ครับผมมากอง ร่วมกันแล้วก็มีองค์พระนาคปกขึ้นประดิษฐานครับผม อนุโมทนาสาธุบุญกับเพิ่นครับผมเพราะที่เพิ่นมีจิตใจแรงกล้า ที่สามารถสร้างได้แปลงได้ ด้วยแรงจิตแรงศรัทธา อ่างน้ำก็สวยงามพี่น้องหนัก หนักงามแท้งามว่าครับ เมื่อชมต้นชะโนดเมื่อสักครู่ครับผมเดี๋ยวผมสิเอาเอาภาพให้เมืองเนาะ ครับภาพที่แขวนอยู่นี่แหละ นี่พี่น้อง นี่คือ ภาพ ภาพจากต้นชะโนดเจ้าปู่ครับนี่ครับ นี่ครับ ถ่ายภาพออกมาจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นองค์เจ้าปู่ครับ พี่น้อง แล้วก็อีกภาพหนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อนุญาตเด้อ สถานที่เอ้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้องค์เจ้าปู่เจ้าย่า อยู่น้ำกันครับทั้งสององค์ครับ ถ่ายภาพจากต้นชะโนดครับ ออกมาจากต้นชะโนดเดี่ยวครับผม เป็นลักษณะนี้ครับ ที่ภาพเพิ่นจับได้เนาะอาจจะมีงานพิธี หรือว่ามีงานบวงสรวงภาพนี้ก็เลยเกิดขึ้นครับ กับปาฏิหาริย์พอสมควร ที่ ภาพ จากกล้องสามารถจับติดได้นะครับเนาะ ได้ส่องบารมีให้ รุ่นลูกรุ่นหลานในเมืองได้เห็นครับบ่ถ่ายไว้ก็บ่เห็นเนาะ ครับ เมื่อผมกราบไหว้สักการะแล้วแล้ว เห็นพ่อปู่ชีวกผมก็นับถือครับผม พอผมไปเรียนนั่น หนวดตอกเส้นเนาะก็หลังปู่ชีวกพูนอยู่โรงเรียนจังหวัดอุทัยมันครับผม มาประดิษฐานอยู่แห่งนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชยันโตโพธิยามุเรสักกยานังวันทิวันตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคาปัตโตปโมทันติ สุนาขาตังสุมังครังสุปาภาตัง สุหนทิตังสุขโนสุโมหุโทจะสุยิทังพรัมมจาริสุ ปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมัง ปณีทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานารพันตเถ ปาทาขิเน ครับ ส่งน้ำให้พ่อปู่ ล้างพ่อปู่ไปในตัวครับ แล้วก็สวดชยันโตให้ณสถานที่แห่งนี้ครับ มันก็คือสิได้ยินน้ำเฮาอยู่ดอกตีเนาะ ครับ เป็นหูแจ้งตาทิพตาใสแล้วครับ ส่วนองค์พระที่ตั้งอยู่นี่ครับ เป็นที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ อยู่ใต้ฐานพระเลยพี่น้อง สิมีขี้ดินปวกบ่ครับปวกมาสร้างขึ้นบ่เมืองเนาะ โอ้ <coughs> นี่ครับ จากขอบตรงนี้ ขึ้นมาจากพื้นดินครับขอบปูน ก็สิบ่มีเด้พี่น้อง สังเกตเมืองเนาะแต่ว่าดินมองนี้เกิดขึ้นจากปวกมั้งครับนี่เพิ่นคือสิบ่เอาดินขึ้นมาใส่ไว้ดอกครับ ก็สิมันปวกแล้วครับนี่มาเฮ็ดไว้นี่ ครับ ปวกนำขึ้นมาเลยครับนี่ นี่ครับ เพิ่นก็เลยขูดขอบๆนี่ออกบ่โอ้เนาะ ขูดนี่ออก สุดยอดครับ งามอลังการ เป็นสถานที่น่า เคารพกราบไหว้ครับผม จากความเลื่อมใสศรัทธาที่เขามีอยู่แล้วในจิตในใจนะครับเนาะ นี่ครับ ที่ผมพาไปเมืองภาพเมื่อสักครู่ มีองค์ปู่องค์ย่า ที่แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ได้เห็น ภาพติดกล่องเอาลูกปู่กับย่า เอาให้ติดกล่องจักหน่อยดูปู่กับย่าเอ้ย ให้ได้เห็นจากกล่องนี่ดู บอกลูกบอกหลานว่ายังสถิตอยู่นั่นนะแห่งนี้ครับ ถ้าบ่ปรากฏกายขึ้นมากก็ปรากฏตัวเลขงามๆดูละปู ปูคำยาย ต้นชะโนดเดี่ยว เป็นกระสิ่งเป็นสิ่งที่แปลกครับ บ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับแล้วก็บ่แม่นทุกคนสิได้เห็นครับพี่น้อง ครับ ต้นชะโนดเดี่ยวที่ผมผมเสนอก่อนหน้านี้ ที่อยู่สำนักสงฆ์ก็ห่างจากนี่ หลายกิโลเติบอยู่พี่น้อง อันนี้บ่ได้ไกลจากคำชะโนดนะครับเด้อต้นคำชะโนดเดี่ยว ผมก็กายไปกายมาอยู่ตะกี้ก็บ่เห็นจากเถื่อ ก็บ่ได้มีผู้แนะนำหรือว่า แนะแนวทางเส้นทางเข้ามาเนาะเขาก็ได้แต่ขี่รถเส้นใหญ่เนาะ ครับมื้อนี้ก็ได้ถือว่ามีโอกาสดีครับ สายบุญเพิ่นได้บอกมาครับ มาหาแวะเวียนถามข่าวเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกครับ เพิ่นก็ให้ทายถ้ำตามอัธยาศัยได้เลยครับ ก็ขอ มาเพิง สายบุญครับผม มาเพิงสายบุญของเพิ่นครับผมเพิ่น มีร้านค้าวัตถุมงคลอยู่คำชะโนดนี่แหละครับผม บ่แม่นคนอื่นคนไกลครับ คนอยู่ที่คำชะโนดเองครับ ส่วน ต้นชะโนดเดี่ยวที่สำนักสงฆ์นะเพิ่นเพิ่งไปสร้างได้ ปีเดียวเองครับ ครับเพิ่นบอกว่าจังสั่นเนาะ เพิ่นว่าบ่ได้ท่านได้ไปสร้างโดนได้เพิ่งปีเดียวนึงว่าซั่น สายบุญเพิ่นก็ใหญ่เนาะ สายบุญเพิ่นแห้งครับ สามารถสร้าง อาสม หรือว่าตำหนัก ที่สถิตของปู่และย่าได้ อันนี้คือสถานที่ส่วนบุคคลครับ เกิดขึ้นมาโดยความศรัทธาและแรงกล้าของ ของเพิ่นนั่นแหละในจิตในใจของเพิ่น ที่อยากสร้างขึ้นมาเพื่อ เป็นที่กราบสักการะ ของพ่อปู่แม่กราบพ่อปู่แม่ย่าเนาะครับผม เพื่อให้ รุ่นลูกรุ่นหลาน หรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมา สิได้แวะเวียนมากราบไหว้ครับ สถานที่แห่งนี้ เป็นที่ส่วนบุคคลและสามารถกราบไหว้ตามอัธยาศัยใดไม่มีการเลียไล่เลยครับเด้อไม่เรียไรครับ เงินคำกำแก้วครับ บ่ได้เว้าเอาว่าเอาครับ อันนี้เป็นสถานที่ที่กราบไหว้บูชา ตามอัธยาศัยครับ ผู้ที่มากราบไหว้ก็ ซื้อธูปซื้อเทียนมาซื้อน้ำแดงมา ผู้ใดสิถวายหยังมาผู้ บุรี ให้เจ้าย่า เจ้าปู่ก็ตามอัธยาศัยครับ ก็มีดอกไม้ธูปเทียนน้ำแดงครับง่ายๆน้ำเปล่า ครับ ก็มาทำบุญน้ำเพลินครับ ส่วนเงินทำบุญอาจจะเอาลงของนั่นก็ได้ครับผม ก็มีของอยู่ทั้งซ้ายกับไส้ แล้วก็อยู่ทั้งขวาตรงเสานี่ครับผมพี่น้องเดี๋ยวพามาชม ประมาณนี้ง่ายๆสบายๆครับ ทำแบบง่ายๆครับ หรือสีมากราบไหว้ธรรมดาก็ได้ครับ ไม่มีการเรียอะไรพี่น้องครับ มาทั้งที่มาทั้งเทือ ก็ได้ยินเสียงของแน่นอนพี่น้องเนาะครับผม ฟังเสียงของน้ำกันครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบพอดีครับ สามเซต สามจังหวะ สามทำนอง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับ ตีของ สามเซตพอดีครับผม มวลแถมวลวาครับ งามครับใน ในความชอบส่วนตัวผมกับมักแบบนี้แหละครับส่วนตัวส่วนตัวครับผมสร้างขึ้น เฮ็ดขึ้นเฮาศรัทธาอันใดเฮาก็เฮ็ดขึ้น ก็บ่ว่ากันเนาะ ก็ เฮาศรัทธาอันใดเฮาก็เฮ็ดอันนั้นล่ะ ครับ นี่ครับป้าย ม่วนเว้าเองว่าเองเด้ครับนี่ สถานที่ส่วนบุคคล ครับ สร้างด้วยศรัทธาปู่ย่า ไม่มีการเรียอะไร เชิญกราบไหว้ขอพรตามสบาย โนดเดี่ยวนาคาครับผมโนดเดี่ยวนาคาได้ครับเด้อสถานที่แห่งนี้ โนดเดี่ยวนาคาครับ อนุโมทนาสาธุบุญครับผม ทุกสายบุญ ที่ได้แวะเวียนเข้ามาในณแห่งนี้ ซึ่งครับซึ่งใน ความศรัทธาและมีจิตใจอันแกล้วกล้าแรงกล้าครับผม ไม่มีการเรียอะไรครับผมอันนี้สร้างขึ้นโดยแรงศรัทธา ของ กับปู่กับย่าโดยเฉพาะครับผม สร้างขึ้นมา งามขนาดพี่น้อง อันนี้เป็นของฆราวาสของโยมก็ว่าได้เนาะครับเนาะ ที่เพิ่นสร้างขึ้นมาด้วยความศรัทธาและแรงกล้าครับผม ขององค์พ่อปู่แม่ย่า ทุกๆรูปทุกๆพระองค์ครับผม เพิ่นบ่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อ สิได้เป็นโล่บังหน้าเลี่ยไล่หรือว่า ทำมาหากินแต่ประการใดครับเอาแรงศรัทธา แจ่มๆใสๆเข่งๆคักๆครับ แน่วแน่ หนักแน่น นะครับมันจังสิเป็นบุญ แล้วก็มันเป็นสายทาน ในภพภาคภายภาคหน้าเข้าไปได้เป็นเสบียงบุญได้ครับผม ครับ อนุโมทนาสาธุเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ยอมรับเลยครับ งบประมาณก็ไม่ใช่น้อยครับผมเห็นจังซี่ไม่ใช่น้อยครับผมปูกระเบื้องอย่างดี ครับเทปูนเสาโรมัน โครงหลังคา ครับ โอ้สวยงามครับผม อ่าสารเนาะพี่น้องเนาะผมก็นำเสนอให้พี่น้องทางไกลได้รับชมได้เห็นน้ำกันครับผมกับครั้งแรกคือกันพี่น้อง ครับก็คือกับพี่น้องที่เขามาชมครั้งแรกนี่แหละ ครับ เอาบุญน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าผ่านไปผ่านมากะแวะเวียนเข้ามากราบไหว้สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ เด้อพี่น้องอ่าสั่นละเนาะคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง ครับขอบคุณทุกท่านที่ รับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แอดบุญพลาครับผมจะยังไงก็ขอฝาก พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาไว้ในเด้อครับผมครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ